ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวของอูตาคาตะรีคิทนะครับผมซึ่ง ในช่วงแรกเนี่ยจะขอเป็นรีวิวอูตาคาตะก่อนนะครับผมแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยผมก็จะแนะนำตู้นี้ให้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดู skill อูตาคาตะที่รีคิทกันมาก่อนนะครับผมเริ่มด้วย skill แรกนะครับผมเป็น skill ฟองสบู่นะครับผมใช้ skill นี้ไปนะครับทำ damage ใส่อีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็ทำให้ฝ่ายติดใบ้นะครับติด slow นะครับแบบ medium นะครับผมแล้วก็เพิ่มนะครับหลบหลีกให้กับตัวเองนะครับแบบ medium เหมือนกันนะครับผมถ้าอัพถึงเลเวล8เนี่ยเปลี่ยนจากสถานะ medium เป็น large นะครับผม ก็ cooldown skill เนี่ยอยู่ที่4วินะครับผมเวล8เนี่ยใช้ CP 80นะครับผมก็ถือว่า ก็โอเคนะ CP ก็ไม่ได้ใช้มากจนเกินไปนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ระยะก็ถือว่าโอเคนะครับ cooldown 4วินะครับติดใบ้เนี่ย15วินะครับผมแล้วก็ติด slow เนี่ย11วินะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปใช้ skill กันดูนะครับว่า skill เนี่ยมันดีหรือไม่ดีจริงๆผมมีเซตเก่าของตัวละครนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกัน นะครับผมอ่ะ ก็ใช้ไปนะครับผมนี่เห็นไหมอีกฝ่ายจะติดใบ้แล้วก็ติด slow นะครับผมก็โอเคนะครับก็ไม่แย่นะครับผม นี่มันก็ทะลุไปเรื่อยๆนะฮะนี่ ทะลุไปเรื่อยๆแบบนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเค มาต่อที่ skill ที่2นะครับผม skill นี้นะครับผมก็เป็น skill Set up Damage Area นะครับผมจะเป็นบ่อรุ้งนะครับผม skill เนี้ยถ้าใช้ตัวนี้ในการกันบ้านเนี่ยนะครับจะสามารถดูด CP ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็คือลด CP ฝ่ายตรงข้ามได้แต่ไม่แน่ใจว่าลดเยอะมากแค่ไหนนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่สามารถลองได้เนาะ ทำ damage ใส่อีกฝ่ายนะครับผมทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะตาบอดแบบ medium นะครับผมแล้วก็ลดเกราะแบบ medium เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ถ้าอัพถึงเลเวล8เปลี่ยนจาก medium เป็น large นะครับผม skill นี้ก็ cooldown 4วิเหมือนกัน นะครับผมก็ใช้ CP อยู่ที่100นะครับผมติดตาบอดเนี่ย10วินะครับผมแล้วก็ติดลดเกราะเนี่ย 0.85 ก็คือ 85% นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลองใช้ skill กันดูนะครับผม ว่ามันระยะดีไหมนะครับผม damage ประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวลอง test กันนะครับผมใช้ skill ไปนะครับผมแล้วก็เป็นฟองสบู่ประมาณนี้เห็นไหม เรียกออกมานะครับ อีกฝ่ายก็จะติดลดเกราะนะครับพร้อมกับติดตาบอดนะครับผม เป็นแบบเป็นสีรุ้งเนาะบ่อน้ำเป็นสีรุ้งนะครับผม โอเคนะครับบ่อพิษหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ skill นี้ดูด CP ด้วยถ้าใช้ตัวนี้ในการกันบ้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ulti นะครับผมมาดู ulti ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ulti นะครับก็จะเป็นการปล่อยกระสุนสัตว์หางออกไปนะครับผมทำ damage นะครับผม skill ulti นี่ก็ดูด CP เหมือนกันนะถ้าใช้ตัวนี้ในการกันบ้านนะครับผมก็ทำให้ฝ่ายเนี่ยติดชานะครับผมติดชาแบบ rush นะครับผม แล้วก็รี CP ด้วยนะครับผม ถ้าอัพถึงเลเวล8นะครับผมการรี CP เนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เวล1อยู่ที่56วินะครับผมก็ถือว่า โอเคนะครับไม่ถึง60วินะครับ CP ที่ใช้เนี่ย400นะครับ400นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่า มันแตกต่างจาก ulti รอบที่แล้วไหม ulti อันเก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น ไอตัวท่านี่แหละแต่ว่ามันเป็นแบบปล่อยกระสุนมาปุ๊บแล้วก็เป็นบ่อพิษด้วยนะครับผมแล้วอันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ปุ๊บ ใช้ไป อ๋อเป็นฟองสบู่ก่อนจังหวะแรกแล้วก็เป็นบอลสัตว์หางมาระเบิดนะครับผมแต่ไม่ได้สร้างบ่อพิษเหมือนกับอันที่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะได้เรื่องของรี CP เพิ่มเติมนะครับผมก็ถือว่า เอาภาพรวมก่อนละกันสำหรับตัวละครนี้นะครับผม skill set มาใหม่เนี่ย ก็ใช้ในการบุกบ้านได้นะครับผมสำหรับ2 skill นี้เดี๋ยวผมจัด skill ในการบุกบ้านให้ดูนะครับเพราะว่าผมมีตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ ตัวละครนี้อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมหาเป็นธาตุแล้วกันนะหาไม่เจอนะครับผม ธาตุสีม่วงแล้วกันนะจะได้หาง่ายๆหน่อยนะครับ โอเคตากตะนะครับผม skill set เก่าก็จะประมาณนี้นะครับผม skill set เก่าเนี่ย ถ้าบวกกับเซตใหม่เป็นเซตบุกบ้านนะก็เอา skill นี้ออกนะครับ นี่ ก็จะเป็น skill นี้นะครับผมและที่เหลือก็เป็น skill ใหม่หมดเลย2 skill ใหม่แล้วก็ ulti ใหม่นะครับผมอันนี้สำหรับการบุกบ้านนะครับผมแต่ถ้ากันบ้านเนี่ยกันบ้านก็ผมว่าใส่ skill เก่าก็ดีนะ skill เนี่ยเพราะว่ามันอมตะด้วยไง ผมว่า skill เก่า skill นี้ก็ work นะครับเพราะว่ามันเอาไว้ป่วนนะครับ และอีก skill นึงเนี่ย ได้หมดเอาเป็น skill ใบก็ได้นะครับ skill ใบก็น่าจะดีหรือไม่ก็เป็น skill บ่อน้ำอ่ะ skill บ่อน้ำสีรุ้งอ่ะ เพราะว่ามันดูด CP ได้นะครับเอาไปกันบ้านก็น่าจะโอเคนะครับก็จะเป็นเซตนี้แล้วกันนะครับ2 skill นี้แล้วก็เป็นบ่อรุ้งนะครับ skill บ่อรุ้งนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการบุกบ้านและการกันบ้านเซตในการบุกบ้านกันบ้านเนาะ ก็ถามว่าถ้าตัวนี้ดีไหมเอาเรื่องการบุกบ้านก่อนนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยเฉยๆนะส่วนตัวนี้สำหรับผมนะไม่รู้ใครคิดยังไงนะแต่สำหรับ skill ที่ rekit มาเนี่ย ผมยังเฉยๆอยู่นะครับผม ไม่ได้ดีจากเดิมมากนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นสายอมตะ บวกกับ skill ที่เป็น damage นะครับผมจะมี skill damage 1 skill ของ skill เก่านะแต่พอมาเป็น skill ใหม่เนี่ยจะเป็นสายสถานะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบนะครับผมเรื่องของแบบ slow ใบนะครับผมแล้วก็ลดเกราะนะจะเป็นแบบสาย debuff หน่อยนะครับ skill มาใหม่ แต่ skill เซตเก่าจะได้เรื่องของ damage ผมมองว่าถ้าเล่นเป็นเซตใหม่เนี่ย damage อาจจะ drop ลงหน่อยนะครับผมคิดว่างั้นนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมก็ได้เห็นการเล่นของตัวนี้ในการบุกบ้านแล้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า skill เนี่ยมันเป็นตรวจกับดัก ไม่สามารถปลดกับดักได้นะครับผมการจะไปเป็นทีมเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยใช้เทคนิคการตีถอยยากมากนะครับผมเพราะว่าการตีปกติของตัวเนี้ยมันเป็นฟองสบู่ไง คือถ้าเป็นตีถอยตัวพวกตัวธรรมดาเช่นรุ่น7เนี่ยมันจะเป็นตีไปข้างหน้าแล้วก็ถอยมาเพื่อปลดกับดักได้แต่ตัวเนี้ยมันทำยากนะครับผมเพราะฉะนั้น มันก็ลำบากนิดนึงในการบุกบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ติด meta ในการบุกบ้านอย่างแน่นอน นะครับผมส่วนในเรื่องการบ้านเนี่ยผมโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่ากันบ้านได้โอเค เอาไว้กันบ้านนอกก็ได้นะครับผมเอาไว้บนป่วนอ่ะอย่างเซตที่ผมแนะนำไปอ่ะมีอมตะ2 skill นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น skill ไอบ่อลุงเนี่ยนะครับก็ถือว่าน่าจะดีอยู่นะครับเพราะว่าดูด CP ได้ด้วยนะครับ skill บ่อลุงเนี่ยดูด CP ได้นะก็จะประมาณนี้สำหรับเซตในการกันบ้านตัวตามถามว่าได้ไหมก็โอเคนะครับก็ไม่แย่มากแต่ skill มันไม่ได้กว้างไงมันจะเป็นเน้น buff มากกว่าสำหรับตัวละครนี้ คือมันมี skill เก่าในการ buff อมตะให้เพื่อนร่วมทีมได้นะอันนั้นคือ skill ในการ sup นะนอกนั้นก็เฉยๆนะครับผมสำหรับผมก็คือเฉยๆนะครับผมแล้วถามว่าตัวนี้ควรเปิดไหมนะครับผมส่วนตัวผมไม่เปิดนะครับแล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เปิดนะครับเหตุผลที่ผมไม่เปิดนะครับ1เลยนะครับมันเป็นตัว6ดาวนะครับตัวที่ rekit มาพร้อม Sam แบบเนี้ยจะเป็นตัว6ดาวซึ่ง ตัว7ดาวในยุคนี้เก่งกว่าตัว6ดาวค่อนข้างเยอะนะครับถ้าคุณไปเปิดพวกตัว6ดาวมันก็จะทำให้แบบคุณตก meta นะสำหรับผมก็คือแบบเปิดเฉพาะตัว7ดาวเท่านั้นนะครับพอเห็นเป็น6ดาวปุ๊บผมข้ามเลยนะครับผมเหตุผลที่2ก็คือมันใกล้กิจกรรม 3.5 ปีแล้วนะครับผมกิจกรรม 3.5 ปีเนี่ยคาดว่าคงจะมาวันที่10นะครับผมเพราะว่า round up ก็หมดวันที่10นะครับ Sam ก็หมดวันที่10เพราะฉะนั้นแล้ววันที่10เนี่ยต้องมีกิจกรรมใหม่มาแน่นอนซึ่งคงเป็นกิจกรรม 3.5 ปีนะครับผมคิดว่าตัวละครที่มา 3.5 ปีเป็นตัว round up แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เก่งนะครับอย่างน้อยเนี่ยเก่งกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าให้คุณอดทนรอ 3.5 ปีจะดีกว่านะครับเพื่อให้คุณได้ตัว meta นะครับประมาณนี้ถ้าคุณจะเอาเพชรมาลงกับตู้เนี่ยมันถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกพันกว่านะครับ สำหรับ step ทั้งหมดนะก็เสียประมาณพันกว่านั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับเอาเพชรตรงเนี้ยไปรอสุ่ม 3.5 ปีดีกว่านะครับผม แล้วก็อย่างที่3นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของความเก่งของตัวละครเนี่ย คือบุกบ้านเนี่ยมันไม่ติด meta อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวละคร6ดาวที่ใช้ในการบุกบ้าน meta ปัจจุบันตอนเนี้ยน้อยมากๆนะครับผมมีประมาณไม่เกิน3ตัวนะครับสำหรับตัวละคร6ดาวที่เหลือคือทุกคนใช้7ดาวกันหมดแล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ไม่ติด meta แน่นอนนะครับผมแต่อาจจะติด meta ในเรื่องการบ้านก็ถือว่าโอเคนะครับคือเซตเก่ามันเล่นได้อยู่แล้วไงประเด็นอะ ถ้าคนที่มีเซตเก่าอยู่แล้วผมก็แนะนำว่าให้คุณใช้เซตเก่าก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมาเสียเพชรนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครนี้อ่ะ ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ไปที่ตู้ต่อไปนะครับ จะเป็นตู้นี้นะครับผม ตู้นี้เนี่ยถามว่า ควรเปิดหรือไม่เปิดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ คนที่จะเปิดตู้เนี่ยจุดประสงค์ในการเปิดตู้นี้ก็คือการแลกอุปกรณ์นินจานะครับผมเนี่ยคือมันสามารถแลกอุปกรณ์นินจาได้นะครับ ถามว่า เสียเพชรประมาณเท่าไหร่นะครับ จากที่ผมคำนวณเนี่ยเสียเพชรประมาณ1,600นะครับผม1,600นะ ก็ถือว่าเสียเพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่า คือในตู้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีนะเนี่ยในตู้เนี่ยคือมันก็เฉยๆอะไม่มีอะไรดีนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะเปิดมาหาตัวเก่าๆเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผม คุณควรไปเปิดพวกตู้ใหม่ๆ พวกตู้แล้วอัพตัวต่างๆ ดีกว่านะครับผมเพราะว่าถึงคุณจะมาเปิดตัวละครเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะประมาณนี้ คือคนที่จะเปิดตัวเนี้ยหวังแค่เอาเปิดเนี่ยแล้วเอาเหรียญมาแลกอุปกรณ์นินจา เพื่อเอาไปเพิ่มเติมให้กับตัวละครที่คุณปั้นอยู่สมมุตินะ ผมปั้นรุ่น 7 นะครับผมก็เปิดตู้นี้ 1,600 นะครับ แล้วก็แลกอุปกรณ์นินจา 5 ดาวนะครับ ไม่ใช่ 6 ดาวนะ แค่ 5 ดาวนะครับ คุณจะได้ stack เพิ่ม 2 ช่อง แต่สำหรับผมส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มไง กับ 1,600 ที่คุณเสียไปเนี่ย คุณต้องรวยเพชรขนาดไหนถึงคุณจะมาเปิดตู้นี้นะครับสำหรับผมเนี่ยตู้นี้ก็คือตู้กับดักนะครับ กินเพชรก่อนที่คุณจะไปถึงกิจกรรม 3.5 ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ผมแนะนำว่าให้คุณดองต่อไปนั่นแหละดีแล้วนะครับผมรอกิจกรรม 3.5 ปีดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวทั้ง 2 ตู้นะครับผมก็ประมาณนี้ผมข้ามทั้ง 2 ตู้เลยนะครับ ส่วน Sam ในรอบนี้เนี่ยผมใช้ตัวอะไรตีนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้ตัวรุ่น 7 อีกแล้วนะครับ รุ่น 7 ตีได้ทุกตัวนะครับผมแล้วก็ผมก็ตีรุ่น 7 เนี่ยได้รอบประมาณ 5 ล้าน 5-6 ล้านประมาณเนี่ยก็เล่นมาประมาณ 60 ล้านแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปตีเพิ่มนั่นแหละนะครับผมก็สู้ๆแล้วกันสำหรับคนที่ไม่มีตัวโบนัสนะครับ ก็หาตัวเก่าๆมาลองเล่นดูนะครับ ใช้ตัวเก่าที่แบบ ulti แรงๆอาจจะเป็นแบบถ้าสมมุติคุณมีโตะไลท์ ulti เวลเยอะอะไรเงี้ยก็ลองเอามาเล่นดูก็ได้อาจจะดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ โอเคก็จบไปกับการรีวิวตู้นี้นะครับผมตู้อูตาคาตะนะครับผมก็ใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ